ด่าผัวคือยืนหนึ่ง
ด่าจริงแน่นอนอยู่แล้ว 1000%
พี่แมนดูเป็นคนขลัง
ขลังแค่ไหนก็มาเถอะรอบข้างไม่ทุกวันแบบ
พี่แมนหล่อมากรักมากก็ต้อง bad boy playboy กูก็
ดูดิสนีย์
ผู้ชายประเภทนี้ที่โทรบ่อยๆเนี่ยจะเป็นคนขี้เหงาและเจ้าชู้มาก
แล้วพี่แมนเจ้าชู้ไหม
จริงหมดก็ตอนมามีแม่
ตอนนั้นมันหนักนะแต่ยังมีอีกใจเย็นๆ
คนแม่รู้เห็นหมดทุกอย่างแต่เราก็ทำเป็นไม่รู้ตอแหลมากก็เป็นผู้ชายตอแหลมากตอนนั้นจำได้ว่าอีปัวตอแหลมีครั้งหนึ่งเลยแบบเหมือนแอบคุยอะเราฟังเสียงจากโทรศัพท์เรารู้ feel นั้นได้เลยแต่ก็ทำเป็นรับสายนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแม่ได้ข่าวว่าเคยเลิกกัน
เลิกเป็น feel ผู้หญิงแล้วเป็นคนขี้หึงมากแล้วเป็นคนหัวโบราณที่สุดแม่คุยเรื่องผู้ชายไม่ได้เลยคุยเรื่องคนเก่าไม่ได้เลย
ใบเตยสั้นเสมอหูแต่ไม่ให้แต่งตัวโป๊งงไหมแม่
ใช่ เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันมาตั้งแต่คบจนถึงวันนี้ในใจเราแบบเฮียกูแบบแต่งอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มแล้วมึงก็ชอบแบบนี้แล้วมึงมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน มาเม้นให้เรา sexy baby กดไลค์เฉพาะรูปที่เราใส่บิกินี่พอคบเป็นแฟน
เธออย่าใส่อย่างนี้เธอมันเห็นมันโป๊ะ
อะไรรำคาญเลือกเองเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
คือที่ด่าทุกวันนี้คือเมียรักชิบหายเลยลูก
คะแนนเรื่องสบลือฮึมให้กี่คะแนน
คะแนน อุ้ยก็ไม่กล้าแบบว่าจะ
ยังไงยังไง
อวดผัวเหรออวดผัว
ยังไง
ตามที่เห็นตามความแซ่บ999
ยึดเงินผัวทุกบาททุกสตางค์จริงไหม
นางก็ไม่ได้ทำงานอะไรเยอะอยู่แล้วก็เอามาให้กูเถอะ
แม่อวดผัวแม่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการใหม่ของวันเพลย์กราวด์คนอวดผัว คนอวดผัวคนอวดผัวมันเข้าไหมวะคอนเซปต์รายการของเราไม่มีอะไรมากค่ะปกติคนอื่นอวดรวยใช่ไหมของเราอวดผัวค่ะ
ผัวเรารอดยังไงผัวเราดีที่สุดดีที่สุดในโลกนี้ผัวเราจึ้งที่สุดผัวเราคือ number one
ผัวเรายิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดค่ะแล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญเทปแรกเป็นใครไม่ได้แม่ใบเตยแม่ใบเตยแม่ใบเต
สวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
คนนี้นะคะสวัสดีค่ะแม่ยืนหนึ่งเรื่องด่าผัวตอนติดต่อไปผู้จัดการบอกว่าเอ๊ะมันจะเหมาะกับรายการหรอเพราะปกติเนี่ยด่าผัวคือยืนหนึ่ง
ด่าจริงแน่นอนอยู่แล้ว 1000%
แต่เอาจริงๆลุคพี่แมนอะไม่น่าให้พี่เตยมาด่านะปกตินางดูเข้มๆเนาะ
หรอ ด่าแหล่ค่ะบอกเลย
<laughs> ด่าเรื่องอะไรแม่
โอ้ยเอาจริงๆคือความผัวเนาะมันก็จะมีเรื่องให้แบบยิบยิบย่อยๆคือทุกคนจะมองว่าเฮ้ยพี่แมนดูดุพี่แมนดูแบบตายแล้วแบบ
ปกติอะ เขาดูขลังอะเขาดูแบบขลัง
อะไรอย่างเงี้ย กับเมียก็ขังไม่ได้หรอกลูกขลังแค่ไหนก็มาเถอะ
แล้วสถานะของพี่แมนตอนนี้ก็คือเป็นคุณสามี
คุณสามีเลยนะคะดีเจแมนพัฒนพลกุลชรกำเนิดทายาทมาแล้วหนึ่งคนในเวลา2
โอ้โหอลังการ
ปีน้องเวทมนต์ค่ะน้องเวทมนต์
ดั่งตรองมนตา
ดั่งต้องมนตรากุญชร
มันได้ไอเดียอะไรมามันเหมาะมากเลยนะ
โอ้ยก็นี่ก็อีพ่อมันหมดทุกอย่างตั้งชื่อเล่นชื่อจริงแต่อะเห็นอย่างเงี้ยแต่เราก็มีเรื่องที่มั่นใจในตัวเขาอย่างเรื่องตั้งชื่อลูกเลิกคลอดลูกเลิกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ สามีกับคุณแม่เนี่ย กว่าจะแต่งงานคบกันรู้จักกันอะไรเนี่ยรวมระยะเวลาแล้ว
สิริรวมแล้วเนี่ยปีนี้น่าจะย่างเข้าปีที่12
ครึ่งหนึ่งของชีวิ
ชีวิต
ตแม่มานานเนาะ
ฉันมาถึงชีวิตวันนี้ได้ยังไงกูไปจับฉลากเอามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปวดหัวใจเย็นอะเริ่มกลับ
<laughs> ด่าก่อนด่าก่อนด่าก่อน
แล้วเริ่มกลับเข้าไปได้อีกแล้ว
ด่าก่อน
ไปรู้จักกันไปเจอกันได้ยังไงไม่น่าเชื่อเนาะ
เริ่มต้นเนี่ยนะคุณดีเจแมนเนี่ยมาเม้นแบบใน Instagram เม้นทุกรูปเม้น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 เราก็แบบอีดีเจอะไรนี่คือใคร
แล้วรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักเลยแม่
ก็คือโซเชียลเขาก็มานี่
ใช่โซเชียลเลยเม้น emotion หัวใจบ้างแหละเป็น emotion ตาตัวเหลืองเหลืองตารูปหัวใจ
เอ๊ะ อีสองคนนี้มันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ใช่ไหม
มันชอบมาแบบจะเป็นคำก็ไม่นะเหมือนมาหยอดมาหยอดให้เราเห็น
อีโมจิอีโมจิใช่ใช่มาหยอดแม่จะถ่ายรูปแบบกระโปรงสั้นๆอยู่หน้ากระจกทุกวันกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยนางก็จะแบบมุมเดิมตลอดเลยนะคะ
เออ
เราก็แบบอีดีเจนี่ใครวะพอเข้าไปดูเฮ้ย มันหล่อนะมันดูเท่มันดูหล่อ
ใช่เขาคมเข้ม
อะไรอย่างนั้นก็คือเป็นเหมือน feel สเปคเราแหละก็ชอบทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยยังไงได้ข่าวว่าเราไปจีบเขาก่อนเหรอหรือไง
ไม่มันไม่ใช่จีบเลยแม่กำลังจะถ่าย MV เช็ดแล้วทิ้งรกอกรกอก แล้วค่ายก็ให้หาพระเอก
อ๋อ
MV ก็เลือกไป 4-5 คนก็ไม่เห็นพี่แมนนะก็ส่งเลือกพี่แมนไปให้เขาด้วยแล้วปรากฏว่าผู้กำกับก็แบบคนเนี้ยโอเคเลยนะอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็เลยแบบว่าเม้นกับนางไปว่าขอไลน์หน่อยค่ะพี่จะติดต่องาน
แล้วถามจริงว่าในใจเราอะ
ไม่แต่ตอนนั้นงานเลยพี่หล่อ
แต่เราเล็งนะพอเขาบอกหาพระเอกคือเราดีเอ็นไปนะ
เลงแล้วตอนนั้นนะอี feel ผัวก็คือแบบเบเกอรี่มิวสิกอัศนีวสารอะไรอย่างนี้คือพอเป็นลูกทุ่งเนี่ยก็จะนิดนึงอ๋อพอดีแบบไม่รับครับอะไรอย่างนี้ แล้วใน feel นั้นน่ะรู้ด้วยว่าไม่ได้ชอบเพลงลูกทุ่งไม่ได้อินกับลูกทุ่ง
ไม่ฟิลฉัน
ก็คือบูลลี่นิดนึงแหละในมุมแม่แต่นางก็พิมพ์ไลน์กลับมาว่า
เออจริง
แต่พี่แบบขอรู้จักหนูต่อนะ
มันเข้าทรงมันเข้าทางเขาอยู่นะ
ขอคุยกับหนูต่อนะ พอได้คุยกันกับพี่แมนตอนนั้นน่ะนางก็
โทรหาโทรตามแบบทั้งวันทั้งคืน
คือเราคงชอบอย่างเงี้ยมันคือทางเราก็คือเช้าถึงเย็นถึงโอ้โหโทรแบบกูไม่มีเวลาได้คุยอะไรกับมึงแล้วอะวันเนี้ย
เยอะสุดวันหนึ่งกี่สายที่บอกว่าเยอะอะ
อุ้ยเป็นร้อยร้อยเลยนะ
แม่
หาเหวอะไรก็โทรจนเราไม่มีเวลาคิดถึงอะไม่มีเรื่องที่
แล้วตอนนั้นไม่รู้สึกอะไร ตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรมั้งหรอเสน่ห์เนาะ
ก็คือชอบ feel นี้ไงเราก็รู้สึกว่าเนี่ยผู้ชายอย่างเงี้ยก็คือโฟกัสแหละโฟกัสเราแต่ว่ามันก็มี feel อย่างหนึ่งว่าเราเคยมีประสบการณ์มาก่อนผู้ชายประเภทนี้ที่โทรบ่อยๆเนี่ยจะเป็นคนขี้เหงาและเจ้าชู้มากซึ่งแม่งจริงหมดเลย
แล้วพี่แมนเจ้าชู้ไหม
จริงหมดก็ตอนมามีแม่
ตอนนั้นมันหนักนะก็เหมือนจะแต่ยังมีอีกใจเย็นๆ
คนที่ยังกำลังคาราคาซัง
คาบเกี่ยวคุย
แม่รู้เห็นหมดทุกอย่างตอนนั้นอะแต่เราก็ทำเป็นไม่รู้เราก็รอให้เขาเคลียร์กับทางฝั่งนู้นของเขาให้เสร็จ
มันต้องใช้เวลา
ให้เสร็จเพราะว่าตอนนั้นอะนางคงแบบเหมือน ตอแหลมากเป็นผู้ชายตอแหลมากตอนนั้นจำได้ว่าอีผัวตอแหลแต่ว่าเป็นคนตอแหลที่ไม่เนียนเลยมีครั้งหนึ่งเลยแม่จำแม่นมากแบบเหมือนแอบคุยอะมาแบบว่าอยู่ในพุ่มไม้แอบคุยกระด้อมกระด้อมคือเราฟังเสียงจากโทรศัพท์เรารู้
เออ เออ
feel นั้นได้เลยเราก็รู้ว่าอ๋อ
ว่าแอบ
ว่าอีเนี่ยอยู่กับอีกคนแน่เลยแต่ก็ทำเป็นรับสายนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วจนอ่ะเขาก็ไปเคลียร์ได้ก็อ่ะ
ก็เลยตกลง
ตกลง
แล้วด้วยความที่แบบเป็นแม่ใบอย่างเงี้ยตอนขอเป็นแฟนคือต้องยังไง
คุยคุยคุย5 เดือนเราก็คุยกับคนอื่นอยู่ด้วยแหละช่วงนั้นก็อ่ะเลือกแหละแม่ก็เลือกพยายามเลือกพี่แมนอ่ะเข้ามาในช่วงที่เหนื่อยมากตอนนั้นเป็นศิลปินแล้วแล้วก็ทำงานเยอะมากแล้วแบบว่ามันก็เหมือนมีเรื่องให้ได้พิสูจน์ใจกันแม่แบบร้องเพลงไปร้องเพลงแล้วแบบป้ายลงมาทับขา
อืม
แล้วขาแบบเกือบหักก็นั่งวีลแชร์ขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็มีผู้ชายคนนี้แหละที่แบบมารับมาส่งกล้ามาเจอพ่อแล้วก็เหมือนอุ้มเราไปกินข้าวไปร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่นั่งวีลแชร์
ไม่น่าเชื่อเนาะ ก็คือนาง take care
เอ
นางคือพึ่งได้อ่ะ
อ คือตอนนั้นอะจำภาพได้เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ซอยเสนาแล้วก็มีภาพหนึ่งที่นางเดินข้ามถนนมาเพื่อจะแบบมาอุ้มเราแล้วแบบเอาไปขึ้นที่รถอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้คิดว่า
ประทับใจเหรอ
เนี่ยกูคงแบบน่าจะได้เจอคนดีๆบ้างแล้วเนาะ
เอ้ย
คือพี่เตยก็มองว่าบางทีการเป็นแฟนอ่ะมันสุดท้ายแล้วว่า มันได้อยู่กันในช่วงทุกช่วงสุข
อืม
ก็เลยนี่แหละเวรกรรมมาจนถึงวันนี้นะคะ
ยังวนยังวนกลับไปด่าได้อยู่ แต่ว่าแม่ได้ข่าวว่าเคยเลิกกัน
เลิกเคยเลิก
แล้วแม่บินหนีไปอเมริกาเลยนี่
ใช่ นะช่วงนั้นเนี่ยคือพี่แมนอ่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือสายเมาเมา
ติดเที่ยวติดเพื่อน
ใช่คือเมาแล้วเลื้อนเลื้อนเลื้อนคือเคยเหมือนเคยคุยกันเรื่องนี้หลายทีแล้วแล้วคือผัวกับแม่เนี่ยต่างกันสุดขั้วผัวคือสายเมาสายเที่ยวทุกอย่างแม่คือคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ใดๆเลย
แต่ลุคเราอ่ะคนจะเข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงเที่ยวผู้หญิงปาร์ตี้
คือทุกคนอ่ะจะงงมาก
ไม่เลยแม่สามารถแบบอยู่กับน้ำเปล่าแล้วอยู่กับเพื่อนได้ถึงเช้าแล้วมาเจอกับผัวที่คนละขั้วมันก็เราก็อดทนสูงมากนะปุ้ยเหมือนอยู่กับแบบการเมาตลอดเวลาตอนนั้นก็รู้สึกว่า
อืม
กูไม่ไหวแล้วก็เลยแบบ ขอเลิกขอแบบห่างเลยไปคิดทบทวนแล้วพอดีตอนนั้นน่ะ มีรุ่นน้องคนหนึ่งไปเที่ยวอเมริกาพอดีเขาไปหาแฟนแม่ก็เลยแบบไปด้วย
ไปกับเขา
เขาก็ชวนไป
ก็คือบอกเลิกพี่แมนปุ๊บบินเลยพี่แมนไม่งงเหรอตามสินางเป็นคนเช้าถึงเย็นถึงอ่ะ
ใช่ นางก็เหมือนรู้ตัว นางก็เหมือนรู้ตัวว่าแบบ อ่ะเตยเตยจริงจังละว่าแบบ
ไม่เอาฉันแล้ว
ใช่อะไรคงไม่ไหวแล้ว
แล้วนางทำยังไง
ก็ตอนนั้นอ่ะกลายเป็นเราเองเว้ยที่พอไปอยู่ไกลมากๆอ่ะมันเหมือนได้คิดแล้วก็ คือตอนไปอเมริกาเนี่ยรุ่นน้องที่พาไปเนี่ยนะเขาก็แบบว่ามีแฟนอยู่ที่นู่นใช่ไหมเราก็เหมือนได้เห็นความเป็นคู่กันได้เห็นว่าเอาจริงๆแล้วแม่งทุกคู่ก็
อืม
nobody perfect
เราเลิกกับแฟนแล้วเราไปเที่ยวกับคนที่เขามีผัวอ่ะ
เออเอออะไรอย่างนั้น
ไปดูเขาซึ้งกันอ่ะ
เออ
แล้วก็คิดถึงของเราดิ
คือ ดูเขานางก็มีมุมทั้งซึ้งและมุมทั้งตีกันเหมือนกันแม่ก็ได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันอยู่ห่างไกลมากๆอะมันก็คิดถึงแต่ตอนอยู่อเมริกาไม่คุยเลยนะสักคำเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ติดต่อเด็ดขาดเราก็อยากรู้ใจเราจริงๆด้วยอะไรเงี้ยว่าไหวไหมแต่พอกลับไปอ่ะนางก็ไลน์มาเลยพอรู้ว่าถึงไทยว่าแบบคิดถึงนะอะไรเงี้ยแบบ
ไม่ทักมาเลย
มีอะไรมาคุยกัน
แค่เขาพูดว่าคิดถึงเราก็ทำไม
เราก็แบบ เราก็แทบจะร้องไห้แต่เราก็ฟอร์มใหญ่ใจโตให้อวดผัวมีหนึ่งเรื่องใช่ผัวจะเป็นคนที่ขอโทษทุกครั้งที่มีปัญหามาง้อแล้วก็บอกว่า ป้าแบบขอโทษอะไรเงี้ยกับทุกอย่างเราไม่เคยเลย
เพราะเราไม่เคยผิดแม่เราไม่เคยผิดมันผิดเราไม่เคยผิดแล้วสรุปเขางอยังไงถึงได้กลับมาดีกัน
ผิด อันนี้คือเรื่องที่อวด ก็มาคุยแล้วพี่แมนก็ยอมเลิกเหล้าเลิกดื่มเลิกเที่ยวทุกอย่างจากตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็เกือบ6
อุ้ย
ปีแล้วมั้ง
พลังเนาะ
พลัง
พลังพลัง
<laughs> ก็เลย
นางน่ารักนะพี่แมนน่ะว่าไป
สุดท้ายมันก็ความรักอะมันต้องมีคนหนึ่งที่ยอมเสียสละสิ่งที่
ซึ่งไม่ใช่เรา
ซึ่งไม่ใช่เราซึ่งไม่ใช่เรา
ซึ่งไม่ใช่เรา แล้วเห็นเขาลุกแบบดูเป็นคนแบบเพย์บอยแบดแบดนางโรแมนติกไหม
แม่เบื่อมากเลยนะคำนี้
โอ้ยแม่พี่แมนอะ bad playboy แบบ
เออ
character อะใช่
แบบอุ้ย
แม่รู้สึกว่าบางทีพี่แมนอะ character เขาเป็นอย่างนั้นอะเป็นเกราะกำบังความบอบบางในตัวเขาเพราะเอาจริงๆแล้วเป็นคนโคตรอ่อนโยนและอ่อนไหวมีความเป็นผู้หญิงชะนีมากกว่าแม่เยอะมาก
อะไรบางอย่าง ยังไง
แม่เป็นผู้หญิงที่นิสัยเหมือนผู้ชายทุกอย่างไม่ขี้หึงไม่เคยเช็คโทรศัพท์ไม่เคยโทรตามผัวเลย
อ๋อแต่พี่แมนมามาอย่างนี้
พี่แมนจะไปณวันนี้นะแต่งงานมาผัวจะเป็นคนแบบกอดหอมจูบอยู่ตลอดเป็น feel ผู้หญิงแล้วเป็นคนขี้หึงมากแล้วเป็นคนหัวโบราณที่สุดแม่คุยเรื่องผู้ชายไม่ได้เลยคุยเรื่องคนเก่าไม่ได้เลยเป็นคน conservative กับทุกอย่างทั้งหมด
เรื่องแต่งตัว
ไม่ได้เลยเนี่ยก็ถึงมา
เดี๋ยว
ข้างนอกเหมือนเก็บกด
ใบเตยสั้นเสมอหูแต่ไม่ให้แต่งตัวโป๊งงไหมแม่งงไหม
ใช่ ผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ว่าคนอื่นอะเห็นไม่ได้แต่เขาเห็นได้คนเดียวแต่มึงอะ
กูเห็นนะกดไลค์ดูแต่ละคนก็คือ
แต่ดูไหมกดไหมกด
หนังโป๊
เนี่ยนะวันนี้ถ้ามาอย่างนี้นะก็คือจะแบบดูขนาดนี้เลยเหรอแต่งขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ต้องแบบปิดบนปิดล่าง
มีแบบมาดึงไหมต้องแบบ ดึง
ตลอดเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันมาตั้งแต่คบจนถึงวันนี้ในใจเราแบบเฮียกูแบบแต่งอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มแล้วมึงก็ชอบแบบนี้แล้วมึงมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเหมือนกันเออทำไม
หาห่วงก้าง
พูดมาหลายเรื่องคือเหมือนมากมาเม้นให้เรา sexy baby กดไลค์เฉพาะรูปที่เราใส่บิกินี่พอคบเป็นแฟน
เธออย่าใส่อย่างนี้เธอมันเห็นมันโป๊ะโป๊ะมันอะไรเงี้ย
อะไรรำคาญเลือกเองเป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วต่วาดกลับเสียงดังเข้าสู้
โอ้ ใช ถูกต้องค่ะ
พี่แมนชอบร้องเพลงให้ฟัง
ใช่ตอนนั้นคบแรกๆก็เป็นดีเจไงก็จะมาจีบกันแบบอะไรด้วยความแบบ
เพลง
เพลงประจำนางก็ คนสุดท้ายอัศนีวสันต์
โอ้โห
แล้วก็แบบมาเป็นเพลงฉันมันไม่มีวาสนาอะไรของแม่ก็ไม่กูก็เพลงอะไรของมึงกูไม่รู้จักแบบว่าไม่รู้จักอะไรของมึงมันมาขึ้นเวทีร้องให้ฟังใช่
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ให้คนทั้งร้านรับรู้หน่อยโอ้
อะไรอย่างงานชอบโชว์เหมือนกันหัวเราชอบโชว์แม่มันพี่บอกกูเป็นนักร้องกูร้องเพลงจนเบื่อแล้วอะแต่เขาก็คงแบบอยากร้องไงนึกออกไหมลูกแต่เอาจริงๆนางเป็นคนแบบตลกเป็น entertainer
เออ เป็นคนตลกจริงดูคลิปป่ะ
ใช่
ตลกนางตลกแล้วนางคำพูดเยอะ
และ ต่างกับเราที่เป็นคนจริงจังมากแม่ไม่มุกไม่อะไรทั้งนั้น
จริง แต่เขาก็จะเล่นเล่นแล้วก็โดนแม่ด่า
ใช่ว่าแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือที่ ด่าทุกวันนี้คือเมียรักชิบหายเลยลูกแม่จะบอกให้เลยการด่าของเราคือการรักชิบหาย
เพราะใช่เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเราไม่มาเสียเวลาเปลืองน้ำลายสั่งสอนมันหลอกให้เป็นผู้เป็นคนอะเนาะ
ใช่ ใช่ โอ้
จุดไหนที่แม่รู้สึกว่า คนนี้แหละวะที่จะแต่งงานด้วย
คือเอาจริงๆอ่ะคบกันจนไม่มีจุดไหนแล้วลูก คบกันจะรู้สึก่ว่าเมื่อไหร่มากกว่าแค่นั้นเอง
ใช แล้วจังหวะก็ตอนนั้นเลยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
เขาเรียกว่า เวรกรรม
กูก็รอฟัง
ใช่คนเราจะทำเวรทำกรรมมันก็คู่กันแล้วล่ะ
อะไร เออ
มันตื้นตันตรงที่แบบ มันวันนั้นมีเพื่อนมาเยอะมาทุกคน
ปิดร้าน
แล้วก็มันเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่าของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งมากกว่าที่เอาจริงแล้วในชีวิตอะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้แต่งงานหรือมีลูกหรือมีผัวหรือมีครอบครัวนะวันนี้ใช่คนอย่างเราอะ
อืม อืมคนอย่างเราอ่ะเนาะ จริง
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็ตื้นตันมันก็ตื้นตันว่าแบบ
ตื้นตัน วันนั้นหนูก็อยู่นางก็แบบเดินมาแบบกลายเป็นผู้ชายตัวเล็กๆอะแม่
เนาะ
แบบงุ้งงะงุ้งงะอย่างเงี้ย
ผู้ชายแบบว่าเวลาขอแต่งงานก็จะอย่างเงี้ยเหมือนทำอะไรไม่ค่อยถูก
แล้วคือที่ร้านก็คือแบบ location ทุกอย่างมันส่งเพื่อนเพื่อนมาคือทุกคนแบบยืนแบบจะร้องไห้วันนั้นน่ะแล้วเป็นยังไงแม่ feel แฟนกับ feel ที่เป็นครอบครัวแต่งงานมีลูกแล้ว
เอาอย่างนี้ผู้หญิงจะต่างมากแหละหมายถึงว่าความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วก็เราก็จะแบบกดดันอะไรต่างๆในชีวิตหลายเรื่องเนาะปุ้ยเนาะ
แล้วด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนจริงจังส่วนไอ้นั่นก็แล่แล่แล่
ใช่ใช่เราเหนื่อยมากแรกๆอ่ะเราเป็นมาม่าบลูด้วยแล้วก็แบบเลี้ยงลูกคือเริ่มต้นแบบ1-3 เดือนแรกหลังจากคลอดลูกอ่ะมันเครียดมากสุดท้ายแล้วก็มาปรับที่ตัวเองว่าโอเคละเราจะไม่ strict แล้วเราจะแบบโอเคเรามีความสุขกับการเลี้ยงลูกแบบไหนในแบบของเราจะก็ชิลขึ้น
แล้วกับพี่แมนก็เป็นยังไงแยกห้องหรือว่านอนด้วยกันอะไรยังไง
ก็คืออย่างพี่แมนกับแม่ดีที่เป็นคนเข้าใจกันใน
มีน้องนอนด้วย
moment ตรงนี้ว่าไลฟ์สไตล์เอาจริงๆอะต่างกันอยู่แล้วผัว เป็นคนดูหนัง ดิสนีย์ จบปะลูกรอบข้างไม่ทุกวันแบบพี่แมนหล่อมากรักมากก็ต้อง bad boy playboy กูก็ ดูดิสนีย์
เมียดู365เมียดู Fifty Shades เมียดูหนังทุกอย่างที่เป็นติดเรทอะ
ผัวดู
พอดูดิสนีย์ดูมินเนี่ยนดูไลออนคิงแล้วก็นั่งน้ำตาไหล
เอลซ่า แยกห้องกันนอนจริงไหม
จริง
ทำไม
ตกลงกันตั้งแต่แบบว่าก่อนมีลูกอะไรอย่างนี้แล้วพี่แมนเขาก็จะบอกว่า ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์มันต่างมีบ้านมีห้องไว้สำหรับ2คนนอนด้วยกันแน่นอนอยู่แล้วแต่พอมามีลูกเนี่ยห้องนั้นกลายเป็นห้องผสมพันธุ์ จบปะ
มันยังไงแม่ขยาย
ก็คือไว้เป็นห้องเยกันแหละลูกแต่แม่ต้องบอกงี้ก่อนแม่กับพี่แมนตอนเป็นแฟนก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่
ไปมาหาสู่กัน
แล้วแค่ไปมาหาสู่รับส่งนอนค้างกันคืนนึงอาทิตย์นึงกลับอะไรเงี้ยก็ยังชินกับไลฟ์สไตล์แบบนั้นอยู่แต่แค่อยู่ในบ้านเดียวกันก็โอเคแยกห้องมึงก็ไปดูมินเนียนของมึงไปเลย
อืม อืมอืม คืนนี้ยังไง
ถ้าวันไหนรู้สึกมีอารมณ์ก็ค่อยมาหาละกันอะไรอย่างเงี้ย
คะแนนเรื่องสบลือฮึมให้กี่คะแนน
คะแนน ก็ให้9ก็ให้9เรามีแฟนมาอายุปูนนี้เนาะลูกเนาะแต่ละคนเนี่ยต่างกันหมดเลย อุ้ยก็ไม่กล้าแบบว่าจะ
ยังไง
อวดผัวเหรออวดผัว
ยังไง ยังไง
ตามที่เห็นตามความแซ่บที่อยากจะให้ตามไซส์ใดๆ999แต่ขาดไปหนึ่งเป็น feel ไม่ได้แบบเล้าโลมแบบว่าเหมือนนั่งแล้วล้วงอะไรเงี้ยปวดหัวไม่มี
มึง
ทำไมมึงดูหนังโป๊ทำไมมึงไม่จำมา
กระโดดขึ้นเตียงแล้วก็ผลักฉันอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่มี intro เลยกูมาถึงกูท่อนฮุกเลย
ใช่
เพราะว่าคบกันกี่เดือนนะไปหาเลย
ก็นางให้พาไปส่งที่บ้านไงเดือนหนึ่ง
เอาดีๆ ไปส่งผู้ชายหรือผู้ชายมาส่ง
ผู้ชายไปส่งผู้ชายคุยกันเดือนหนึ่งได้มึงลูกตอนนั้นนะพี่แมนก็พาไปเดทแต่ว่าให้กูไปส่งนะเพราะว่านางอะเมามากเป็นคนแบบ you drink I drive ไม่เอารถมา
อ่ะยัง คงคอนเซปต์เมาใส่
เราไปส่งเขา
แล้วเราก็ไปเจิมที่บ้านเขาเลยเราก็ไปตีที่บ้านเขาเลย
ใช่ ใช่
ยึดเงินผัวทุกบาททุกสตางค์จริงไหม
ก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องยึดไงลูกเพราะว่า
เดี๋ยวหน้าแบบไม่รู้สึกอะไรหน่อยเหรอก็จริง
ใช่ไม่รู้สึกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องได้
ก็จริง ที่รักวันนี้เราไปทำงานอันนี้มาเท่านี้จ้ะเงี้ยเหรอ
นางก็ไม่ได้ทำงานอะไรเยอะอยู่แล้วก็เอามาให้กูเถอะโอ๊ยแค่นี้แล้วเรายิ่งมามีลูก
แม่ แม่อวดผัวแม่เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ของผัวจริง
<laughs> ไม่หรอก เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะเป็นคนเก่งในเรื่องของการ balance เงินการหาเงินเขาไว้ใจเราได้อ่ะปุ้ยเออใช่
ก็คือเอามาไว้ที่เราแล้วอย่างนี้คือให้เป็นรายวันนางไปใช้เงี้ยเหรอ
ไม่หรอกบางทีนะเดือนนึงนางมีงานรายการ15,000 20,000ก็นั่นแหละมึงเอาไปใช้แค่นั้นแหละเออ
มึงเอาเงินที่มึงหาได้นั่นแหละไปใช้
แบ่งได้ ใช่เออแต่เอาจริงๆอ่ะพี่แมนก็ต่างกับแม่อีกเรื่องว่าไม่ได้สุรุ่ยสุร่าย
โชคดีที่นางเป็นคนติดดินไม่ใช้แบรนด์นงแบรนด์เนมนางเป็นสายเปย์ไหมแบบเปย์เราซื้อของแบรนด์ให้เราของขวัญสุดพิเศษเซอร์ไพรส์
ไม่เลยไม่มี ไม่มีต้องบอกพี่แมนเป็น feel ต้องบอกว่ากูอยากได้นี่มึงซื้อให้หน่อยแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีมุมเซอร์ไพรส์กระจุงกระจิ้งก็คืออยากได้อะไรวันเกิดบอกมา
ของที่แพงที่สุด
200,000 300,000เคยมีโดนหลอกทีหลังแต่งงานนี่แหละให้ซื้อสร้อยกับต่างหูแวนคลีฟก็โดนไป300,000บ่นกูถึงทุกวันนี้
เราแซะเขามาเยอะแล้ว
จ้ะ
มันต้องมีสิ่งดีๆไม่งั้น12 ปีแม่มันยาวนานอะไรที่ประทับใจในตัวพี่แมน
การมีความรักเนี่ยผู้หญิงอะเราทุ่มเทกับทุกคนแหละกับผู้ชายที่ผ่านมาเนี้ยเราเป็นคนรักเขามากกว่าเขารักเราแต่กับพี่แมนเนี่ยเป็นผู้ชายคนแรกที่เรารู้สึกว่าเขารักเรามากกว่าเรารักเขาอย่างที่สองเนี่ยก็รู้สึกว่านางมาในช่วงเวลาที่ค่อนข้างแบบถูกต้องเขาเจอเราในวันที่เราแบบชีวิตหาเหวอะไรก็ไม่รู้อะนึกออกไหมลูก
มีข่าวเอ่ยทำงานเอ่ย
ชีวิตแม่ ชีวิตหาเหวอะไรก็ไม่รู
อกหักมาเอ่ย
้แต่เขาก็ยังยืนหยัดเขาก็ยังแบบอยู่กับเราได้คือเรารู้นะว่าชีวิตเขาตอนนั้นในวันที่มาคบกับเราก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบคบกับ
เออ
อีลูกทุ่งคนนี้แบบฉันไม่ชอบแฟนเธอเลยแฟนเธออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าแบบไม่จริงอะห้ามดูคนที่ภายนอกพี่แมนจะเป็นอย่างนี้พี่แมนจะไม่ชอบคนที่มาตัดสินคนที่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นคุณพ่อที่รักลูกมากแม่ก็จะรู้สึกว่าบางทียังรักความเป็นส่วนตัว
เออเออ อืม อืม
ของตัวเองอยู่มากแต่พี่แมนอะหลังจากทำงานเนี่ยเขาคือลูกเลยคือลูกทั้งหมดในชีวิต
อ่ะสุดท้ายช่วงสุดท้ายฝากผ่านรายการไหนบอกรักผัว
ไป
ให้น้องดูหน่อยแม่
กระดากปากมากปกติด่าตลอดรักรักนะคะ <laughs> กระดากปากมากหลังๆก็ไม่ค่อยได้แบบสวีทอะไรมากเนาะแต่เชื่อว่าป้ารู้แหละว่าในเรื่องของคนสองคนนะมันมีความลึกซึ้งทางด้านจิตใจกันอยู่มากอยู่กันมาขนาดนี้ก็รู้ว่ารักคืออะไรเนาะ จ้ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ใบพี่ใบเตยมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
Pantipa A Pantipa A
ย เรื่องตัวเองไม่รู้แม่งรู้แต่เรื่องกูอยากเดินไปถีบหน้าแล้วบอกว่าขอโทษค่ะ
ร้องเลย เสียงมันโคตรแอปแบบว่าอะไรนะ
อะไรนะขอบคุณนะคะอ้าว Pantipa A เราชอบแบบเนาะเลียมาตั้งแต่หน้าป้อมยามเนี่ยเลียมาเลียเข้ามาเลียเข้ามา
เออ ใช่
ไม่มีมาถึงปุ๊บเข้าท่อนฮุกแล้วตัดจบเล่ย
ใช อย่างนั้นค่ะก็เลยก็พอเอาไป9 คะแนน
ตอนออกงานให้7นะตอนแรกอะ
<laughs> 7แล้วลูกลบก็ 7
รายการคนอวดผัว ต้องให้ 9
<laughs> ให้7อย่ามาด่า
ใครนะคะที่ชื่นชอบรายการคนอวดผัวนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการอื่นๆได้ข้างบนนี้เลย